สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิป Monthly Summary นะคะ สรุปผลการเทรดของทั้งเดือน 7 ที่ผ่านมาเลยนะคะ ในพอร์ต tfex ที่เราเทรด Option ด้วยนะคะ และก็ในช่วงท้ายคลิปยังมีพอร์ตทองคำด้วยค่ะ ก็มีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ มาสรุปให้กันฟังค่ะ ลองติดตามฟังกันดูได้นะคะ ส่วนไหนที่ดีนำไปปรับใช้กัน แต่ส่วนไหนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็จำเอาไว้จะได้ไม่ทำตามนะคะ มาเริ่มทบทวนกับแนวรับแนวต้านในภาพใหญ่นะคะของ set50 นะคะ ก็ดูจากในซ้ายบนนี้นะคะเป็นกราฟ year ก็อยู่ที่ 862.98 นะคะ ราคาล่าสุดมันก็อยู่ประมาณครึ่งแท่งนะคะของที่ลงมาทั้งปีนี้นะคะ แล้วก็มาดูของที่ทาง quarter นะคะ quarter นี้ก็คือแท่งอันนี้นี่เป็น quarter 3นะคะ1นี่ลงแรง quarter 2นี่มีแรงเขียวๆขึ้นไปหน่อย ใน quarter 3ซึ่งยังเป็นต้น quarter อยู่นะคะเพิ่งจบเดือนแรกของ quarter 3ไปก็คือเดือน7นี้แหละ ระยะการวิ่งของมันก็ยังเล็กๆอยู่นะคะเป็นแท่งแดงแท่งนี้เท่านั้นเองนะคะยังดูแบบไม่ได้เลือกทางไหนทางใดสักทางหนึ่งเท่าไหร่ แต่ว่าในกรอบของ quarter นี่นะคะ ไม่ใช่กรอบเทรนด์ของ quarter นะคะ ถ้าดู moving average มันก็ยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่ ดูด้วย moving average นะคะ ถึงมันจะลงมาแรงก็เถอะ มันมาพักที่ moving average ตัว 89 พอดีนะคะ มาดูที่กราฟมันนะคะ ก็จะเห็นชัดว่าในเดือน 7 ที่เพิ่งจบลงไปเนี่ย มันลักษณะคล้ายๆกับเดือน 6 นะคะ คือในช่วงต้นเดือนเนี่ยมีแรงขึ้นไปนะคะ แต่ว่าย้อนกลับลงมาทำให้ปิดแท่งมันเนี่ยจบไปแล้ว confirm แล้วก็คือเป็นแท่งแดงโดยมีหางคือมีไส้เทียนอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็กรอบคือมันเหมือนกับแท่งของเดือน 6 แต่ว่าของเดือน 7 เนี่ยมันจะต่ำกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ลักษณะเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะแล้วก็มาดูกันที่ในกรอบ week นะคะกรอบ week เนี่ยเป็นเทรนลงอย่างที่เราเห็นกัน แล้วก็ตั้งแต่ที่มันทำ high ขึ้นไปตรงนี้นะคะ ช่วงที่เดือน 6 นั้นโรยตัวลงมาเนี่ยมาถึงสัปดาห์ที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็คือลงไปทำ low มากที่สุด เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 3 วันที่เราเทรดกันเนี่ยมันลงแรงนะคะ มันลงค่อนข้างแรงช่วงวันพฤหัส แล้วก็มีดีดกลับขึ้นไป แต่จะสังเกตได้นะคะว่าในกราฟ week เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่มันลงมาถึงเนี่ยมันมาติดตรงโซนนี้พอดีอ่ะเป็นกรอบที่เราตีไว้เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นแนวตรงนี้แหละที่มันเคยมีการ consolidate หรือว่าการพักตัวในช่วงกรอบนี้นะคะ ก็ถือว่าโซนนี้มีนัยยะอยู่นะคะ ประมาณน่าจะประมาณแถวๆ850 อะไรแถวนั้นเนาะ โอเคนะคะ ก็เป็นการสรุป ภาพ support resistance นะคะ ในภาพใหญ่กันครบแล้วทั้ง 4 time frame นะคะ year quarter month และก็ week โดยในกราฟ week เนี่ยเราจะเห็นเลยเห็นไหมขนาดเราดูทุกสัปดาห์นะ จี้ก็ยังลืมไปนะคะ คือรู้แหละมันมีกรอบตรงนี้ แต่ก็ไม่ทันดูว่ามันโอ้โหมันเด้งพอดีเป๊ะเลยนะคะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากรอบนี้ก็ยังน่าจะยังใช้ได้อยู่นะคะ ที่คือที่ถ้าจี้จะดูนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 850 ถึงประมาณ 900 กว่าจุดหน่อยๆนะคะ ใน ของ set 50 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลงไปปรับ support ในกรอบของ week นะคะ ใน time frame ที่เราเทรดกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ใน set 50 time frame 60 ทางนี้เราลบไปก่อน อ้าว มีซ้อนกันอยู่ด้วย <laughs> ลบ 2 อันเลย แล้วก็อันนี้กราฟ day นะคะ เราก็ขยายขึ้นมาก่อน เราจะลบกรอบ week อันเดิมนะคะ ไม่สิ เราต้องลบออกทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเราก็เปลี่ยนด้วยถูกไหมคะ กรอบ week ตะกี้สีเหลืองลบไปแล้ว กรอบมันนี่ก็คือสีแดงนี้นะคะ อันนี้เป็นกรอบของเดือน 6 นะคะ เราจะลบไปเลย เราเพิ่งจบเดือน 7 เราก็จะไปตีของเดือน 7 ก่อนนะคะ นี่ เท่ากับว่าสัปดาห์นี้ต้องปรับ 2 กรอบเลยนะคะ ก็ได้กรอบใหม่มา อันนี้อยู่ใน time frame month แล้วนะคะ เราก็จะตีกรอบที่ตรงล่าสุดค่ะ ก็คือตัวนี้ตอนแรกเราตีที่กรอบนี้นะคะ เป็นแท่งของเดือน 6 อันนี้เดือน 7 จบไปแล้ว เราก็ตีใหม่ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นเดือน 8 แล้วนะคะ เร็วมากๆ ติดมาตั้งแต่ ติดอยู่ที่อังกฤษนี้นะ มาตั้งแต่เดือน 3 นะคะ โอ้โห ใครจะไปคิดว่าติดมาจนถึงเดือนนี้ ไม่คิดนะว่าติดจะนานขนาดนี้ โอเค นี่ขอปรับเป็นสีแดงนะคะ ก็คือเป็นกรอบของมันที่เราตีเอาไว้ นี่ ได้กรอบมัดแล้วนะคะ ก็คือแท่งนี้นะคะ จะเห็นเลยอย่างที่ตะกี้เราดูกันในภาพใหญ่ก็คือมันลักษณะคล้ายๆกันถึงแม้หางในของเดือน 6 อ่ะจะยาวกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็มีหางหน่อยแล้วก็ ขยับกรอบลงมาต่ำกว่านิดหน่อยนะคะ ตีกรอบมันเสร็จแล้วเราก็ขยับต่อพิษไปที่ใน time frame week นะคะ ขยายหน่อยจะได้ตีง่ายๆนะคะ ขยายทั้งทางขึ้นแล้วก็ทางขวางนี้ด้วย กรอบ week ก็จะเป็นตัวล่าสุดนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน time frame week ก็จะเป็นสีเหลือง จะได้คนละสีกัน เห็นชัด ตรงโลของมันเนี่ยจะเท่ากับสีแดงเลยนะคะ ก็คือเป็นโลเดียวกันเลย เนี่ยถ้าดูจากในอันนี้คือใน set 50 เห็นไหมคะ มันจะอยู่ที่โลของมันอยู่แถวๆต่ำกว่า 850 นิดหน่อยนะคะ ถ้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยโลอุ้ยขอโทษค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ low มันก็จะซ้อนกันอยู่เป็น low เดียวกันนะคะของ week กับ month นะคะโอเค แล้วเราก็จะย่อลงมาค่ะเป็น time frame day เหมือนเดิมนะคะแล้วจะ cloning มันไป โคลนออกมาเป็น time frame 60 อีกอันนึงนะคะ 1 ชั่วโมง โอเค ขยับนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันมีห่างมานิดนึงก็ขยับได้ค่ะ พอขยับจะเห็นเลยว่ามันมีเส้นซ้อนกันอยู่นะคะ 2 เส้น โอเค ประมาณนี้แหละ นะคะ ได้ละ ก็คือ ไหนดูซิ นี่ให้เห็นทั้งสองกรอบก็จะเห็นชัดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ แถวแถว low ของ month และ week นะคะ เราก็ต้องดูกันค่ะว่าเดือน 8 เนี้ยทรงมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูจากในกราฟ day เนี่ย มันก็เป็น moving average นะบีบตัวเข้าหากันนะคะ มัน sideway อยู่พักหนึ่ง และตอนนี้เริ่มหลุดลงมาทำ low ใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันศุกร์ที่จบไปนะคะ ตอนช่วงวันศุกร์สิ้นเดือน 7 เนี่ย มันจบแท่งนี้ ซึ่ง มันอาจจะเป็นสัญญาณที่กลับตัวได้เหมือนกันนะคะ กลับหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขยายหน่อย จะได้เห็นชัดนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันทำ low ลงมานะคะ แล้วก็ย้อนกลับไป เพราะฉะนั้นมีแรงซื้อกลับแน่นอน แต่ว่าเป็นสัญญาณหลอกหรือเปล่าเนี่ย เราก็ต้องติดตามกันดูนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นเพื่อลงต่อมันก็เป็นไปได้ บางทีเนี่ยขึ้นแรงๆอาจจะไปถึงแถวแถว moving average อีกครั้งหนึ่งเลยก็ได้นะคะ แต่เราสังเกตได้ว่าจาก high ตรงนี้เนี่ยนะ เราก็ทำ low ตรงนี้ขึ้นมาทำ high ตรงนี้ low ตรงนี้เนี่ยอาจจะสูงกว่านิดนึง แต่ว่า high ตรงจุดนี้นะคะในกราฟ day เนี่ยต่ำกว่า ต่ำลงเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ยอดมันต่ำลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ชุดนี้ที่ขึ้นไปนะคะ ก็ต้องดูว่ามันจะทำ high ต่ำกว่าหรือเปล่านะคะ มันก็น่าจะต่ำกว่าแหละ ถึงแม้ถ้ามันจะยังไงเนี่ยมันคงจะต้องมีพักตัวอะไรก่อน เพราะมันจะขึ้นไปปื๊ดเดียวมันคงจะยากนะคะ มันเป็นระยะที่ไกลอยู่พอสมควรค่ะ เพราะตอนนี้ราคาใน set 50 นะ ก็อยู่แถวๆเท่าไหร่นะ 862.98 นะคะ ก็คือประมาณ 863 กรอบก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ดูถ้าดูตรงนี้เห็นชัดเลยนะคะ low ของมันอยู่ที่ 845 นะคะ และ high ของกรอบมันอยู่ที่ 925 ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะดูกรอบนี้ไปก่อนนะคะ ในช่วงการเทรดของเดือน 8 นี้ ว่ามันจะยังอยู่ในกรอบนี้ได้ไหม หรือว่าจะหลุดไปทางไหน ยังไงก็ดีนะคะ การเทรดในช่วงนี้ ควรจะวางแผนเทรดกันด้วยความระมัดระวังนะคะ ต้องไม่ประมาทตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สินค้าหลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นก็ดี ทองคำก็ดี แม้แต่ตลาดคริปโตเองก็ดีนะคะ มันมีความผันผวนมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผน MM ของเราสำคัญที่สุดเลยนะคะ เรื่องระบบการเทรด หรือว่าหน้าเทรดเนี่ยยังเป็นเรื่องรองลงมาค่ะ อย่างแรกเราต้องวางแผนให้ครอบคลุมก่อนเลยนะคะว่าเงินของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่และเราจะใช้กระสุนวางแผนทหารกี่คนนะคะ แล้วก็โจมตียังไงให้เราอยู่รอดได้นานที่สุด โจทย์ที่อย่างแรกเลยนะคะ คือต้องเน้นความอยู่รอดให้ได้ก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะพอเราอยู่รอดได้เดี๋ยวเราจะเห็นช่องทางที่เราจะทำกำไรได้ดีขึ้นดีขึ้นเองนะคะ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชีต Excel นะคะ ที่เราได้ทำการบันทึกซื้อขายทั้งหมดของซีรีส์ U ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 13 รายการนะคะ 13 รายการเนี่ยในซีรีส์ U เราก็จะเห็นว่า ตัวที่ไฮไลท์คือตัวที่ยังไม่ได้ปิดสถานะนะคะ ตัวที่ไม่ได้ไฮไลท์เนี่ยเป็นสีขาวคือตัวที่ได้ปิด ทำกำไรหรือขาดทุนไปแล้วนะคะ ตัวที่เป็นไฮไลท์สีเหลืองอ่อนนี่คือ long option ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น long call หรือ long put นะคะ แล้วก็เหลืองอ่อนข้างบนนี้เป็นการรวมราคาต้นทุนทั้งหมดของตัว long option นะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามกันมาจะรู้กันอยู่ว่า long option ที่เราเปิดโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เปิดมาเพื่อเก็งกำไรนะคะ เป็นการเปิดมาเพื่อการทำกลยุทธ์ค่ะ ก็จะมอนิเตอร์ว่าทั้งหมดต้นทุนทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถหา cash flow นะคะมาโปะมัน cover มันได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือส่วนสำคัญนะคะของการที่จะซื้อประกัน เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราซื้อประกันไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต หรือว่าประกันสุขภาพประกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก่อนที่เราจะซื้อประกันนะคะ เราก็จะต้องมีเงินที่เราหามาได้จากทางอื่น ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งใช่ไหมคะ อย่างโดยทั่วไปแล้วก็หามาได้จากการธุรกิจของเราหรือเงินเดือนของเราเนี่ยแหละ ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วเราก็แบ่งเพียงเปอร์เซ็นต์สัดส่วนมันนะคะ เพื่อเอาไปซื้อประกันป้องกันความเสี่ยงในชีวิตเรา อันนั้นแหละค่ะคือหลักการของประกันนะคะ เพราะฉะนั้นในการเทรดก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะซื้อประกันอย่างเงี้ย จริงๆเงินสัดส่วนนี้มันน่าจะเป็นเงินที่เราอาจจะทำกำไรมาจากซีรีส์ที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาลงทุนในการซื้อประกันที่จะเทรดของซีรีส์ถัดไป แต่ว่าในซีรีส์ถัดไปอย่างเนี้ยเราก็ต้องมี กลยุทธ์แผนการเทรดที่จะหา cash flow มาชดเชย ค่าใช้จ่ายที่เราได้จ่ายเป็นการป้องกันความเสี่ยงไปนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะในการแบ่ง MM ทุกๆอย่างเอาไว้ในแผนการเทรดแผนการลบของเรานะคะ ซึ่งพวกนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นหน่วยทหารนะคะที่เราได้ส่งลงไปทำหน้าที่ของเขาหน้าที่ของไอ้พวกสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะคะทำให้พวกหน่วยสีส้มเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะความเสี่ยงลดลงถ้าเกิดใครติดตามกันมาก็น่าจะเข้าใจนะคะในหลักการหรือว่าสิ่งที่อยากจะสื่อให้ฟังนะคะ พวกสีส้มนะคะเป็นทหารก็คือเป็น future ทั้งหมดนะคะ future ที่อันนี้ก็เป็น long future นะคะตัว 903.5 อันนี้เป็น long อีกตัวหนึ่งที่ อีกโซนหนึ่งนะคะเพราะว่านายแรกทหารที่ส่งไปโดนติดเอาไว้ ตอนนี้อันนี้มาเปิดที่ 892.1 ก็จริงๆถือว่าเปิดใกล้ไปหน่อยนะคะอันนี้ถือว่าอาจจะ ไม่ตรงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะถ้าพูดถึงว่าจริงๆน่าจะรอได้มากกว่านี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเปิดไปแล้วอย่างน้อยเราก็ยังมีตัวที่ป้องกันความเสี่ยงอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ตัวล่างสุดนี้เปิดที่ 874.6 นะคะไม่ใช่ล่างสุดตัวนี้ long หมายถึง long ล่างสุดนี้เปิดที่ 874.6 นะคะเท่ากับว่ามี long อยู่3 con ใช่ไหมคะเสร็จแล้วตัววันศุกร์ที่เราเปิดมานะคะก็มาเปิด short ในซีรีส์ Z ไปตัวหนึ่งนะคะที่ 852 ค่ะเปิดตัวนี้เพื่อที่จะให้มัน balance บ้างนะไม่งั้นน่ะก็จะมีฝั่งนายทหาร3นายที่ลบลบลบอยู่ด้านเดียวเกินไปนะคะ แล้วปิดเสาร์อาทิตย์นี้เราไม่รู้ว่า ตลาดจะกระโดดมาทางฝั่งไหนมันอาจจะเปิด gap ขึ้นหรือเปิด gap ลงก็ได้ถ้าเปิด gap ขึ้นก็ดีไปเพราะว่าเรามี3นายที่รออยู่ให้เขาเป็นฝั่งขาขึ้นแต่ถ้าเปิด gap ลงล่ะถ้าเปิด gap ลงเนี่ยเราก็ได้ตัดสินใจเปิดตัวนี้เอาไว้ใช่ไหมคะเผื่อที่จะได้ไปเก็บกำไรในช่วงฝั่งขาลงมาได้บ้างนะคะ ก็เลยมีค้างตัวนี้เอาไว้ ในส่วนที่ไม่ได้ไฮไลท์สีเนี่ยคือเป็นตัวที่ได้ปิดทำกำไรไปแล้วนะคะหรือว่าขาดทุนแต่ที่ผ่านมายังไม่ได้มีตัวไหนปิดขาดทุนนะคะปิดกำไรได้หมด โดยที่ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น long ที่ปิดมานะ long future ปิดกำไรมาได้เกือบๆ 4,000 บาทก็เกือบๆ 20 จุดนะคะเพราะว่าเราเปิดไปได้ con เดียวเท่านั้นนะคะ1 con กำไรเกือบๆ 20 จุดก็โอเคเลยนะคะถือว่าพอใจ ในตรงอันที่2นี้จะเป็น short call นะคะ short call ที่เราได้เปิดแล้วก็ปิดไป short call นี้เปิดไป2 con ด้วยแล้วก็กำไรรวม2 con ประมาณเกือบๆ 1,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดใครได้ติดตามกันมาเนี่ยจะเห็นว่าข้อแตกต่างอย่างหนึ่งจากซีรีส์ M ที่เราได้เทรดคู่กับออปชันเนี่ยในซีรีส์ M เราจะเน้นมีเก็บกำไรจาก short option มากนะคะมากกว่าก็เลย ช่วงที่เราติด future เราก็ไปเปิดหาเก็บกำไรจาก short option short option ซึ่งถือว่าก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครติดตามกันดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็ได้เก็บ cash flow เก็บ cash flow มา เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีตัวหนึ่งที่ไปตัดสินใจผิดนะคะใน short option ตัวนั้นน่ะ เลยทำให้ตัวนั้นมีติดลบอยู่ค่อนข้างพอสมควรทำให้กำไรของเราเนี่ยแทบจะไม่เหลือนะคะพอจบทั้งหมดเลยทั้ง 3 เดือนที่เราได้เทรดมา แต่ก็ยังโอเคยังดีอยู่ที่รอดมาได้ได้กำไรอยู่นะคะ แต่ว่าพอมาซีรีส์นี้นะคะในซีรีส์ U เราก็เลยปรับแผนนิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาเน้นที่ long option ก่อนนะคะใน short option เนี่ยก็มีเก็บมาบ้าง แต่ก็จะคอยระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในการเปิด short option เนี่ยในซีรีส์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราจะคอยต้อง monitor ในเรื่องของ equity ของเราตลอดนะคะในเรื่องของ margin น่ะเพราะว่า margin มันค่อนข้างสวิงนะคะ บางทีเราเปิด short option มากเกินไปมันก็จะกิน margin ของเรา และช่วงไหนตลาดผันผวนเนี่ย margin มันอาจจะปรับแรงขึ้นสูงขึ้น เป็นไปได้นะคะ แต่พอเรามาเปิดในเน้นใน long option อย่างในซีรีส์นี้เนี่ยปัญหาตรงนั้นหมดไปเลยนะคะ ถ้าใครติดตามกันมาในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า equity หรือว่า margin ก็ตาม มันไม่มีความเสี่ยง คือความเสี่ยงน้อยมาก หรือบางทีเนี่ยไม่มี margin เลยนะคะ ก็โอเคมากๆเลยค่ะตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็น short future นะคะที่ ตรงนี้มี long อีกอันนึงนะ long ที่ปิดมาได้อีกตัวหนึ่งนิดหน่อยนะคะ1 con เหมือนกันค่ะ ก็ได้มาประมาณ 4 จุด ก็เก็บมาจิ๊กจักก็ยังโอเคนะคะ ทีนี้ใน short ตรงนี้ได้มาประมาณ 3,500 ก็เกือบเกือบ18 จุดได้นะประมาณ 18 จุด 1 con เหมือนกันก็ถือว่าโอเคนะคะ ถึงแม้เราอาจจะขายเร็วไปหน่อย มันลงราคาลงมาอีกก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าตรงนั้นได้ทำหน้าที่ของเขาโอเคแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่า cash flow ที่ผ่านมานะของซีรีส์ U นี้ค่ะ1เดือนแรกเราจะเก็บได้จาก future ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ มี short option นิดหน่อย short option เนี่ยก็ยังวางแผนว่าถ้ามีจังหวะก็จะได้เก็บนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของมันนะคะ ก็เดี๋ยวรอกันติดตามกันต่อไปค่ะ ตอนนี้ cash flow ที่เก็บมาได้ก็ประมาณยังไม่ถึง 10,000 นะคะ ยังมีต้นทุนสุทธิคือไปหักจากตัวต้นทุน long option ซื้อประกันที่เราซื้อไปเนี่ย ยังมีที่เราจะต้องหาอีกเท่านี้นะคะ ติดตามดูกันไปนะคะ เพราะว่าในเดือน 8 กับเดือน 9 ที่เหลืออยู่เนี่ย หวังว่าเราจะมีจังหวะได้ action เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างตอนนี้ช่วง2อาทิตย์หลังเนี่ยเราก็ได้ action เพิ่มขึ้นในช่วง 2 อาทิตย์แรก มันดูออกจะฝืดๆหน่อยนะคะ มันระยะวิ่งก็ไม่ถึงโซนที่ขาดอีกนิดนึงเราจะได้เปิดหรือขาดอีกนิดนึงเราจะได้ปิดก็เลยยังไม่ได้ action เท่าไหร่ แต่พอมา 2 อาทิตย์หลัง ก็พยายามหาจังหวะได้เทรดเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามดูกันค่ะ ช่วงเดือน 8 เนี่ยน่าจะต้องเป็นช่วงที่เราได้เทรดและเก็บ cash flow มามากขึ้นมากขึ้นนะคะ ฝากติดตามกันต่อไปด้วย เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปดูนะคะ จากใน payoff chart ในพอร์ตว่า พวกตัวที่เราไฮไลท์สีๆเนี่ยมันพลอตขึ้นไปใน payoff chart แล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็น Payoff Chart จาก Position ที่เมื่อกี้เราได้ดูมาทั้งหมดใน Excel Sheet นะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับตรงนี้ค่ะที่หน้าพอร์ตเรา อันนี้เราใช้ Payoff Chart ของใน Streaming นะคะ ซึ่งมันก็จะลิงก์กับพอร์ตของเราทำให้สะดวกนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีtfex นะคะ ไม่มีพอร์ต tfex ในพอร์ตเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีแท็บนี้ให้ขึ้นมา แล้วก็ไม่สามารถจะเล่น Payoff Chart ได้นะคะ สามารถไปใช้ใน hehew.net แทนก็ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ต tfex แต่ต้องการที่จะเรียนรู้ Payoff Chart ในเรื่อง Option เนี่ย เพราะว่านะคะคนที่เทรด Option เนี่ยความสำคัญมากๆเลยคือเราต้องทำความเข้าใจกับ Payoff Chart ใครเทรด Option เราไม่ได้ plot Payoff Chart เนี่ยมันเหมือนเราเสียโอกาสอะคือไม่ได้ดูไม่ได้ใช้กลยุทธ์ได้เต็มที่นะคะ คือทุกอย่างอะมันอยู่บน Payoff Chart ทั้งหมดแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ ถ้าเราต้องการเทรดเชิงกลยุทธ์ด้วย Option และ Future เนี่ยที่เราจะต้องทำความเข้าใจ Payoff Chart นะคะอย่างที่ได้ทำคลิปไปเนี่ยก็ค่อยๆอธิบายมาจากเบื้องต้นแล้ว โดยเราได้ทำคลิปไปจาก long option ก่อนนะคะว่า long option มันคืออะไร เริ่มจาก long option เพราะว่า long option คือพื้นฐานคือ basic สำคัญ ใครยังไม่ดูนะคะ ไปดูได้ก็ออกมาประมาณ EP 3 ได้แล้วนะคะสำหรับ long option เดี๋ยวจะค่อยๆต่อไปที่ short option นะคะ ใครยังไม่ได้ดู long option ห้ามไปดู short option ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะผิดขั้นตอน แล้วพอเราผิดขั้นตอนแล้วเนี่ย เหมือนกับเราจะยิ่งงงไปใหญ่อะเริ่มจากที่มันง่ายๆก่อน เราต้องเข้าใจใน basic ก่อน และการดูคลิปอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจได้เลยนะคะ ทุกๆอย่างมันมี learning curve ในช่วงแรกอะที่ ศึกษา option ตอนนั้นเทรด option เพื่อเก็งกำไรอย่างเดียว แล้วคิดว่าซื้อเสร็จขายก็กำไรแล้วทำไมจะต้องดูPayoff chart ก็อันนั้นก็จริงนะคะ ถ้าใครจะเก็งกำไรล้วนๆ คือซื้อแล้วปิดเลย ก็อาจจะไม่ต้องดู payoff chart ก็ได้ เพราะว่าเทรดระยะสั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครต้องการนำมาใช้เชิงกลยุทธ์ จี้เน้นเลยว่าต้องทำความเข้าใจกับ payoff chart นี้นะคะ ทุกๆอย่างมันอยู่บนนี้แล้วทั้งสิ้นทั้งหมดนะคะ พอเราหยอดเข้าไป position ที่เราจะเปิดหรือเราจะปิด เราจะเห็นได้ว่าจุดได้เปรียบของเราอยู่ตรงไหนนะคะ พื้นที่ที่เราได้เปรียบอยู่ตรงไหน พื้นที่ที่เราเสียเปรียบอยู่ตรงไหน เราควรจะทำอะไรค่ะ อันเนี้ย guideline ให้เลยนะคะ แต่คงจะไม่ได้มาบอกทั้งหมด 1 2 3 4 5 เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจและเรียนรู้ได้เอง มันเปล่าประโยชน์นะคะที่จะมาบอกว่ามันเป็นแบบนี้ 1 2 3 เพราะว่าถ้าทุกๆคนไม่เคยทำเองนะคะ เราจะไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ ก็อยากจะลองศึกษากันดูค่ะ จากในคลิปที่ทำเนี่ยแหละ รับรองว่าทุกๆอย่างที่บอกไปเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ศึกษาตรงนั้นกันดูค่ะ โอเค พูดไปซะนานยังไม่ได้มาสรุปตรงนี้เลย ก็คืออันนี้นะคะ Payoff Chart ของเราเนี่ยเน้นว่าเรา limit loss ในส่วนสีแดงเนี่ยจะเห็นว่าเราจะ limit loss เอาไว้นะคะ ในซีรีส์ U เราจะเน้นตรงนี้ และจากที่ได้บอกเห็นไหมคะว่า MR หรือ margin requirement เนี่ยเป็น 0.00 ตรงนี้นะคะ MR margin requirement 0.00 เพราะว่า เราไม่ต้องการให้มันมีความเสี่ยงมากนะคะ เราก็จะเน้นที่เปิด long option แต่อย่างในซีรีส์ M ที่เราเปิดในซีรีส์ที่แล้วเนี่ย ตรง MR เนี่ยโอ้โหจะขยับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามากๆเลยนะคะ เราก็ต้องคอยมามอนิเตอร์ตรงนี้ แล้วก็ใครที่เน้นเทรด short option โดยที่ไม่ปิดความเสี่ยง ก็จะต้องคอยมามอนิเตอร์ตรง margin requirement และ EE ตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ช่วงตลาดผันผวนเนี่ยต้องคอยระมัดระวังให้ดีนะคะ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับ Monthly Summary ของ Port tfex ในเดือน 7 นะคะ ถามว่าผลงานเป็นยังไงก็คงต้องบอกว่าก็มีส่วนที่เราได้ทำตามแผนที่เราได้วางไว้นะคะ โดยการเน้นที่เปิด long option นะคะ ซึ่งทำให้สามารถควบคุมประกันความเสี่ยงในส่วนที่ต่อมาเราอาจจะมีทำผิดพลาดหรือไม่ได้ทำตามแผนได้บ้าง ก็ตรงนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ในส่วนที่จะต้องทำต่อไปก็คือเราต้องพยายามเก็บ cash flow ให้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงแรกอาจจะฝืดๆหน่อย แต่ว่าช่วงเดือน 8 กับเดือน 9 ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ก็พยายามคิดแผนต่อไปแล้วล่ะค่ะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีจุดไหนที่เราได้เก็บ cash flow มาเพิ่มได้บ้าง ก็น่าจะได้มาจาก future และ short option นะคะ น่าจะมีจังหวะที่เปิดได้มากขึ้นค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็มาอัปเดตทองคำอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าจะข้ามไปเลยมันก็กระไรอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการปรับแนวรับแนวต้านเหมือนกันนะคะ เนื่องจากจบสัปดาห์แล้วก็จบเดือน 7 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็อันนี้นะคะ กราฟ 1 ชั่วโมงมาปรับก่อน เราต้องอันนี้ปรับแล้วนะคะของ 1 ชั่วโมงเนี่ยเป็น high ของวันศุกร์นะคะ แล้วอันนี้เป็น low ก็คือจากแท่งนี้แท่งแรกเลยนะคะ อันนี้ปรับแล้ว ในส่วนของ week นะคะ ตรงกลางนี่เป็นกราฟ 4 ชั่วโมงไม่ใช่ week หมายถึงว่า period หนึ่งอ่ะเนี่ยช่วงตั้งแต่ซ้ายถึงขวาเนี่ยคือ1สัปดาห์นะคะ แต่ว่าแท่งของแท่งเทียนเนี่ยเป็น 4 ชั่วโมง อันนี้เราขยับไปอยู่ที่ high นะคะ high ของมันแล้วก็ low ของมันก็คือ low ของมันอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ก็คืออยู่ตรงแท่งแรกตรงนี้เลย นี่ก็คือเป็นกรอบของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่เพิ่งจบไปอ่ะ เดี๋ยวของเดือน 8 ก็จะเริ่มตรงนี้ละ เดี๋ยวต้องมาติดตามกัน มาปรับตรงใน day ก่อนนะคะ day นี่คือกรอบเป็นของมันนะ1ช่วงคือ 1 เดือนนะคะ เนี่ยเดือนที่แล้วอ่ะ เดือน 6 นะคะ อยู่ตรงนี้เดือน 7 ดูสิคะว่ามันชันขนาดไหน มันขึ้นมาเสร็จมายืนตรงแถวนี้ที่เรามองกันไว้นะคะ แล้วก็ คิดไว้แล้วล่ะมันน่าจะขึ้นต่อแน่เลย พอมันเบรกกรอบตรงนี้ได้เนี่ยขึ้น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 คือขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ขอปรับตรงนี้มา high ตรงนี้เลย นี่จากตรงนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูก่อน ประมาณ 17เท่าไหร่วะ มองไม่เห็น 17 ประมาณ 90 ได้มั้งหรือ 85 อะไรแถวนั้นนะคะ ขึ้นมาถึงทองตรงนี้เท่าไหร่ 17 โอ้โห 18 19 200อ่ะ 200 เหรียญเลยนะคะ เยอะมากๆ นี่ low ก็ปรับขึ้นมาตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นกรอบของเดือน 7 ที่เพิ่งจบไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอสีแดงเนี่ยเป็น high ของเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ตรงนี้ก็เป็นอีก high หนึ่งเดี๋ยวจะขอลบอันล่างนี้ดีกว่านะคะ เหลืออันนี้อันเดียวก็พอ เพราะว่าอันนี้มันเป็น high สุดท้ายเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่เขาเบรกขึ้นมานะคะ ก็จะคอยมอนิเตอร์กันต่อไปว่ามันจะสามารถยืนตรงนี้ได้ไหม แต่ว่าถ้านับอะจากที่เขาเบรกมาตั้งแต่ช่วง สัปดาห์ที่แล้วมันก็ยืนมาได้ตลอดเลยนะคะ และจบเมื่อวันศุกร์นี้ก็จ่อแถวแถว high ของโซนมันด้วยนะคะ เนี่ยก็เลยสำคัญมากเลยคือต้องอยากจะมาติดตามดูนะคะ ใน time frame ของ H1 เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันมี MACD divergence ตั้งแต่ลูกที่เราดูวันนี้นะคะ ช่วงนี้ลูกแรก แล้วมันก็ย่อลงมานิดเดียว ตรงนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเป็น divergence อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกนี้ยังต่ำกว่าลูกนี้นะคะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยราคามันเหมือนทำท่าจะขึ้นมากกว่านะคะ ไม่รู้มันจะขึ้นไปถึงไหนนะคะ ต้องคอยติดตามกันต่อไป แต่ว่ามันมีความผันผวนแน่นอนนะคะ ใครเทรดทองคำอ่ะไม่ใช่ บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีของแล้วบอกว่าตรงนี้เป็นจุดซื้อ เพราะว่ามันเป็นขาขึ้น มันเป็นขาขึ้นใช่นะคะ แต่เราต้องดูว่ามันขึ้นมาเท่าไหนแล้ว เพราะไม่มีใครรู้มันจะขึ้นไปถึงไหน ถ้ามันขึ้นเยอะๆแล้วเราเข้าตอนนี้ก็ดีไป แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเกิดโอกาสที่จะย่อจะ correction ได้ทุกเมื่อนะคะ ใครยังไม่มีของจะเข้าจะทำอะไรต้อง เตรียมรับความเสี่ยงให้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขา short หรือขา long ก็ตามนะคะ อันนี้ต้องขอเตือนไว้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวเองเนี่ยที่ได้เทรดมานะคะ ที่บอกว่าเราเอาพอร์ตเพื่อจะมาเทรด scalping ในทองคำเนี่ยใช่ไหมคะ เป็นพอร์ตที่จะเตรียมพร้อมลุยพร้อมเทรด เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะคะ ขนาดมองอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นเทรนขึ้นเทรนขึ้น แต่เราก็ยังไม่ยอมจะเข้า long ตามเทรนคือไม่กล้าจะเข้าเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้ผลงานทำได้ไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่สรุปพอร์ตตรง MyFXBook กันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สรุปพอร์ตหน้า MyFXBook นะคะของพอร์ต Scalping ทองคำค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าตรง drawdown ในจุด equity เนี่ย growth เนี่ยมันลงต่ำลงมานะ ก็อยู่ที่ประมาณลบ 70% ใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็เอามาให้ดูอย่างที่ไม่อายเลย เพราะว่าเราก็เอามาทำให้เห็นแล้วก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นพอร์ต scalping จุดตายของมันก็คือว่ามันจะต้องล้างพอร์ตพอร์ตระเบิดเลยนะคะ ถามว่า เราโอเคไหม คือเราได้เตรียมใจไว้แล้วนะคะว่าโอเค เราคำนวณแล้วว่า มันจะมีความเสี่ยงเท่านี้นะคะ เราจะยิงไป 5 ไม้ และ โซนของมันน่ะมันจะเป็นจุดตายที่เท่าไหร่ทองขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราเข้ามาตรงนี้เพื่อที่คิดว่าถ้ามันเกิดสัญญาณ sell แล้วเราจะ sell แต่จุดที่เราพลาดไปก็คือมันยังไม่ได้มีสัญญาณ sell ที่ชัดเจนค่ะ แล้วเราไปเข้า sell ค่อยๆ sell ไปก่อน sell ไปก่อนไม่เป็นไรนะนี่แหละก็คือข้อผิดพลาดนะคะที่จะเอามาบอกให้ฟังเลยนะคะ ถึงแม้เนี่ยขนาดเนี่ยเราเตรียมพร้อมไว้แล้วว่าความเสี่ยงของมันเป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็คิดว่า เราไม่ผิดหรอกคือเราไม่ผิดนะคะที่เราจะเข้าไปเพื่อที่จะรอ sell ถึงแม้ว่ามันจะเป็น strong trend ในฝั่ง buy แต่เนื่องจากเราอะยังรอไม่ถึงไม่พอไงพอเข้าไปเสร็จแล้วเราก็อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอีกหน่อยนึงเข้าไปอีกหน่อยนึงและพอมันเกิด strong trend นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะผิดทางผิดทางไปเรื่อยๆนะคะแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย กังวลไหมก็คงไม่ได้กังวลขนาดนั้นเพราะว่าเราอะเตรียมใจไว้แล้วก็ได้แต่ว่าทบทวนความผิดพลาดตัวเองไปนะคะแล้วก็คอยติดตามดูกันต่อไปค่ะว่าจะสามารถรอดมาได้ไหมนะคะนายทหาร scalping 5 นายที่อยู่ในพอร์ตทองคำนี้ค่ะ ก็เอามาให้เห็นให้ดูความผิดพลาดกันเลยนะคะจะได้ไม่ลอกเลียนแบบนะคะแล้วก็คอยระมัดระวังในการเทรดทุกๆสินค้าทุกๆอย่างมีความเสี่ยงมีความผันผวนหมดนะคะยังไงวางแผนเรื่อง MM แล้วก็วางแผนการเทรดของเราให้ดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ